วันนี้มาให้เหลิมชัยใจเกินร้อย ซ่อมเครื่องประดับให้รอพอนะครับ ลูก
บ่ได้ซ่อมให้จ้า
เอาเอาซ่อม
เสียเงินค่ะ
บริการใส่บริการ
เสียเงินค่ะ
เออกระซ่อมบริการนั่นละ
บ่ได้ซ่อมให้ค่ะ เสียเงินค่ะ
เอาตีโอ้ยเนาะ
เออ
เขาเป็นธุรกิจแล้วมันบ่ได้
โพสต์ระบุให้ชัดเจนบอก
ไม่ได้ผิด
บทระบุไว้ชัดเจนค่ะ
เออ เอาตามมาละเอาคิดเงินมา
อย่าอย่าบอกว่าถ่ายคลิปซ่อมให้ <laughs> ฉันจะซ่อมให้ฟรีค่ะ
อย่ามาอย่ามาหยดปัญญาดีดี
<laughs>
เออเอาความสามารถหลากหลายนะครับ
จี้ออกจี้ออก
เบิ่งแต่ละอันไม่ได้โซอันโซโซเอา
สำหรับ
มันงาออกสิเด้
มีแต่เคสยากๆ
แต่ของเมียก็ยังได้เสียเงินค่ะ
เจ๊เครียด เออ
เออเอาตามมาละ
แต่ว่าสองปีจังใด
ขนาดว่าจะ
เออเดี๋ยวมันงาออกสิ
ของฟรีมีในโลก
ขนาดว่าจะพ่อได้เสียเงินค่ะ
เออฝีมือธรรมดาลาบก็เพิ่นจะฝึกฝนมาได้ปานนี้เนาะเพิ่นก็ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะเนี่ยทนายเหลิมเก่งมากเลยนะ
ที่แรกก็ซ้อมฟรีอยู่
เออวันนี้ฝีมือเขา เปลี่ยนดับแล้วเนาะ
หลังๆมาตะกัวมันแพงนะ
ชำนาญการพิเศษแล้ว เก่งมากเลยครับเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้เรียนมานะครับนี่คือเรียนรู้ด้วยตัว